สวัสดีครับเซและพันคลิปนะครับมาต่อเวฟหนึ่งร้อยสิบไอ นะครับ ก็หลักการทำงานเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ในกรณีรอบเดินเบานะครับ ไฟฟ้าที่ส่งไป หัวฉีดนะครับ หัวฉีดนี่ได้รับแรงดันจากปั๊มติ๊กนะครับที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับส่งแรงดันคงที่มานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นปั๊มติ๊กก็ได้รับการอนุมัติไฟฟ้านะครับให้ทำงานตอนไหนยังไงนะครับจากกล่อง อี ซี เอ็ม เหมือนกัน นะครับ แล้วเซ็นเซอร์ต่างๆประมวลเหตุการณ์เข้ามานะครับ ทำให้กล่องนี้รู้นะครับว่าจะปล่อยไฟไปหัวฉีดมากน้อยเพียงใดนะครับ ให้ยกนานแค่ไหนนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะก็ดูดอัดระเบิดคายนะครับวัฏจักร กรณีรอบ เดินเบา หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ หนึ่งพันห้าร้อย รอบไม่เกิน สองพัน รอบแน่นะครับ หัวฉีด เอ่อ เอ ซี เอ็ม ก็จะ ปล่อยไฟไปที่หัวฉีดเพื่อจะสร้างสนามแม่เหล็กก็ยกพังเยอร์ยกทำให้ หัวฉีดฉีด เปิดนะครับแรงดันที่มารออยู่ก็จะฉีดน้ำมันเข้าไป ในท่อไอดีนะครับ ในรอบต่ำๆอย่างนี้นะครับ การฉีด น้ำมันก็จะฉีดเผื่อไปที่จังหวะคายนะครับดูดอัดระเบิดคายดูดอัดระเบิดคายวนกันอยู่อย่างนี้ครับสี่จังหวะ เพราะนั้นฉีดจังหวะคายให้เวลา มีเวลาคลุกเคล้าไอดีกับไอ อากาศกับ น้ำมันนะครับ มีเวลาให้คลุกเคล้ากันนะครับ ในเสี้ยววินาทีก่อนที่จะ เมื่อจังหวะคายต่อไปก็จะเป็นจังหวะดูดนะครับ ฉีดไปในจังหวะคายเนี่ยวาล์วไอดีมันปิดนะครับ คายก็คือคายไอเสียออกวาล์วเปิดเฉพาะไอเสียวาล์วไอเสียนะครับ เพราะนั้นฉีดเข้าไปไปรอเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่า รอบมันสูงขึ้นนะครับเราไปบิดคันเร่งนะครับ ปีกผีเสื้อตำแหน่งของปีกผีเสื้อเปลี่ยนไปนะครับ ทำให้ แรงดันแรงกดอากาศเซ็นเซอร์จับอากาศเซ็นเซอร์จับปีกผีเสื้อพวกนี้นะครับประมวลเหตุการณ์ ก็จะรู้กล่องก็จะรู้นะครับส่งข้อมูลไปที่กล่องกล่องก็จะรู้ นะครับว่าตอนนี้อากาศมี แรงดัน เข้ามาเยอะนะครับก็จะปล่อยไฟเยอะนะครับ มาให้หัวฉีดเพื่อจะยกหัวฉีดนานๆนะครับ จังหวะนี้เขาจะฉีดในจังหวะอัดนะครับ ฉีดเผื่อไว้เยอะเลยนะครับ เพื่อให้มัน smooth ที่สุด อันนี้ก็คือ เล่าให้ฟัง เราไม่ต้องไปลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีผลกับรอบเครื่องนะครับ วิศวกรเขาก็คิดจน คิดแล้วคิดอีกนะครับก็ทำให้มาให้เรา ใช้งานสะดวกนะครับ เอาตัดปัญหาต่างๆออกไปทั้งหมดนะครับ ปัญหาสตาร์ทติดยากปัญหาสิ้นเปลืองนะครับ มันก็จะอยู่ในการออกแบบพวกนี้นะครับ ก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็น เวฟหนึ่งร้อยสิบไอเวอร์ชันแรกนะครับ ตัวแรก ตัวสองตัวสามตัวสี่มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ วิศวกรก็จะค้นพบจุดบกพร่องนะครับ จากการ complain ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ว่ารถเกิดปัญหาอะไร นะครับ ก็จะได้ข้อมูลเข้ามาก็ไปแก้ไขที่โรงงานนะครับ ภาพนี้ก็จะแสดง จุดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ กล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะอยู่ใต้ U-Box นะครับ อยู่หลังบังโคลนหลังนะครับ ซ่อนไว้นะครับ เดี๋ยวหาย นะครับ ปั๊มติ๊กก็อยู่ถังน้ำมันนะครับ เซนเซอร์ตรวจจับออกซิเจนก็จะอยู่ ทางออกของไอเสีย ก่อนจะ วาล์วไอ วาล์วไอเสียนะครับ ตรวจจับอุณหภูมิน้ำเครื่องก็อยู่เสื้อสูบด้านโซ่ลอรินหัวฉีดก็จะอยู่ ใกล้ๆกัน ทางเข้าท่อร่วมไอดีนะครับ ตัวตรวจจับสัญญาณต่างๆก็อยู่ใน ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ ตัวตรวจจับรอบ รอบเครื่องก็คือ Ckp เซนเชอร์ ก็คือ Pulser Coil ก็อยู่ มัดไฟล้อไฟล้อแม่เหล็ก field coil ขดลวด field coil นะครับ เขาก็จะแบ่งหน้าที่การทำงานนะครับ ก็มีหน่วยตรวจสอบ หน่วยตรวจสอบก็คือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ชุดเรือนลิ้นเร่งก็จะมีสามเซ็นเซอร์ ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศ ตัวตรวจจับ แรงดันในท่อไอดีนะครับ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่เสื้อสูบ Ckp เซนเชอร์ หรือ Pulser Coil นะครับ ตัวตรวจจับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ชอบเสียนะครับ ชอบเสียแล้วก็ตัดทั้งหมดเลย ไฟก็ไม่ออกหัวเทียน สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้แล้วมีวิธีการเช็คก็เอาพื้นฐานนะครับ แอล อี ดี เช็คเลยนะครับ ตามที่ดูคลิปผ่านๆมานะครับ ตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจนที่เล็ดลอดออกมากับไอเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะสั่งการว่า หัวฉีดฉีดน้ำมันเยอะเกินนะครับมีผลกับความประหยัดนะครับ เพื่อลดมลพิษนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ให้เกิดการสูญเสียสูญเสียน้อยที่สุดก็ การความประหยัดก็จะเกิดขึ้นนะครับ สายขาดเนี่ยมันก็ยังสตาร์ทติดนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับนั่นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็อีกตัวก็คือขั้วตรวจสอบขั้วตรวจสอบก็คือ Data Link Connector ไว้รีเซ็ตไว้ทำอะไรนะครับแดงๆอยู่หน้ารถนะครับอยู่ ฝาครอบแตรนะครับ หน่วยควบคุมก็จะเป็น อี ซี เอ็ม กล่องนะครับกล่อง รับข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเข้ามาก็ จะสั่งการไปอุปกรณ์ หัวฉีดนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือปั๊มติ๊กหัวฉีด คอยหัวเทียนนะครับ หลอดไฟวิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็เป็นโค้ดเป็นรหัสออกมาให้เรานับแล้วเราก็จะรู้ว่า ตอนนี้ รถยนต์มีปัญหาส่วนไหนก็จะง่ายนะครับกับพริบเป็นรหัสออกมา ผังวงจรไฟฟ้านะครับที่ออกแบบนะครับจะสังเกตว่า เวฟหนึ่งร้อยสิบไอ เกิดมาทีหลังเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอนะครับเพราะนั้น อุปกรณ์ต่างๆก็จะหายไปเยอะเลยนะครับ เซ็นเซอร์จับเอียงนะครับรีเลย์ ตัดไฟอะไรอย่างนี้ก็จะถูกน่าจะถูกรวบรวมเข้าไปใน regulator นะครับ ไม่มีรีเลย์ รีเลย์ควบคุมไฟฟ้านะครับกรณีแบตหมดแบต เสื่อมอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูกันคร่าวๆว่าเมนที่เอาไปใช้งานนะครับ ไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆมันมาจากไหนบ้างนะครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ เหมือนกันกับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ ที นะครับ field coil นะครับล้อแม่เหล็กนี่นะครับล้อแม่เหล็ก เขาจะโชว์ pulse coil อะไรไม่ไม่โชว์เราก็ ละไว้เข้าใจนะครับ ล้อแม่เหล็กปั่น ตัดผ่านขดลวด field coil นะครับสายไฟขึ้นมาสายเดียวเลยนะครับ pulse coil อีก สายหนึ่ง กาวสายหนึ่งไม่เกินสามสายตอนนี้เราพูดถึงเฉพาะ ไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมาก็คือไม่โชว์สีอื่นนะครับอันนี้ แต่ที่จริงมันมีสีสายของ pulse coil ด้วยนะครับ น้ำเงินเหลืองไม่ได้โชว์นะครับอันนี้โชว์สีขาวขึ้นมาเป็นสีขาวนะครับมาเข้ามาแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จ ก็จะมี ground เส้นหนึ่ง เข้าสีขาวนะครับเข้าแล้วก็มาแปลงนะครับ แล้วก็ไม่โชว์ไฟแสงสว่างอีกเส้นหนึ่งก็คือสีเหลืองนะครับ เข้ามาแปลงเสร็จนะครับออกเป็นเหลืองแดงนะครับ อ่าแดงเหลืองแดงเหลืองนะครับไม่ใช่เหลืองแดงแดงเหลืองนะครับออกแดงเหลืองก็จะวิ่งไป เป็นแหล่ง ที่หนึ่งนะครับจากล้อแม่เหล็กนี่แต่ต้องผ่านแผ่นชาร์จเพราะว่าไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมาเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี มาผ่านแผ่นชาร์จเปลี่ยนสีสายนะครับ แดงเหลืองไปที่ไหนครับไปที่ฟิวส์สิบห้าแอมป์ฟิวส์หลักนะครับ ฟิวส์ก็อยู่ใน U-Box นะครับ วงจรมันเป็นอย่างนี้แต่เราเปิด U-Box มาเราก็จะงงดูสีสายฟิวส์ก็จะเห็นนะครับ แดงเหลืองผ่านฟิวส์หลักสิบห้าแอมป์ เปลี่ยนสีเป็นแดงนะครับเอาไปชาร์จลงแบตเก็บไว้นะครับแบตเตอรี่ก็เหมือนตุ่มน้ำนะครับเก็บไฟ ดี ซี ไว้นะครับ ขั้วลบต่อลงโครงรถลงกราวสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีแยกนะครับต่อแยกก่อนที่จะผ่านฟิวส์นะครับ แยกเขาจะพันเรามองไม่เห็นนะครับพันเทปทับไว้อย่างนี้นะครับ ต่อแยกมาก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ ก็สรุปว่าเข้าฟิวส์ทั้งสองตัวจะเป็น แดงเหลืองแดงเหลืองนะครับ เข้าแล้วออกเป็น ดำแดงนะครับฟิวส์รองนะครับ sub ฟิวส์ก็คือฟิวส์รองสิบแอมป์มันมีฟิวส์สิบแอมป์สิบห้าแอมป์ ถ้าเปิดฝาครอบแบตเตอรี่ก็จะเจอ อะไรด้วยนะครับมี spare มีสำรองอยู่นะครับ ถ้าหากว่ามันขาดใส่สองตัวขาดแล้วก็ไม่ต้องพยายามก็แสดงว่ามีที่ช็อตนะครับ ฟิวส์รองสิบแอมป์ปุ๊บ ออกจากฟิวส์รองสิบแอมป์นะครับ เปลี่ยนสีเป็นดำแดงนะครับ แล้วไปที่สวิตช์กุญแจอันนี้คือสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจก็จาก U-Box มันก็ไกลนะครับแต่มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับเส้นนี้ ดำแดงนะครับ เออเออเออมีปัญหาครับเส้นนี้มีปัญหา จาก U-Box ลอดมาช่วงคันสตาร์ทนะครับเคยเจอปัญหาสายขาดนะครับสายขาดใน เพราะนั้นเปิดกุญแจปุ๊บนี่ เปิดกุญแจเปลี่ยนสีเป็นดำนะครับ ดำนี้ก็จะไปเลี้ยงไฟ สัญญาณต่างๆแล้วก็ไฟ เอฟ ไอ นะครับไฟ เอฟ ไอ ไฟ Engine นะครับสีส้มนะครับ อันนี้คือ main แรกนะครับ แยก main กันนะครับ main ที่สองนะครับเดี๋ยวค่อยพูดปัญหานะครับ main ที่สองออกจากแผ่นชาร์จสีแดงนะครับปึ๊บมาผ่านสวิตช์กุญแจนะครับแผ่นชาร์จก็อยู่ตรงช่วง ระหว่างขาที่เรานั่งนะครับ ติดตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับตรงกลางรถเลย นะครับเปิดสวิตช์กุญแจ on ปุ๊บเปลี่ยนเป็นดำน้ำเงินนะครับสีเดียวกันนะครับกับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ ที นะครับ ดำน้ำเงินเสร็จก็เส้นเมนตัวนี้ก็จะไปเลี้ยง อุปกรณ์ เกี่ยวกับหัวฉีดทั้งหมดนะครับ ปั๊มติ๊ก หัวฉีดนะครับ คอยหัวเทียนนะครับเราไปดูเราจะเห็นสายสีดำน้ำเงินนะครับ มีอะไร เซนเซอร์ ขั้วตรวจสอบนะครับ เซนเซอร์ต่างๆนี้มัน มันเป็นไฟออกมาจากกล่องมันคนละสีนะครับ แมปเซนเซอร์ ที พี เซนเซอร์พวกนี้นะครับเป็นไฟที่ออกมาจากกล่อง เข้าไปในกล่องก่อนแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะไปเลี้ยงอุปกรณ์ที่ ทำงานภายนอกนะครับพวก ปั๊มติ๊กหัวฉีด นะครับแล้วก็ คอยหัวเทียน สามรายการนะครับ ปัญหานะครับดูปัญหา จาก U-Box ออกมาจะมีสายไฟลอดใต้ U-Box มาช่วงคันสตาร์ทนะครับ สายสีดำแดงนะครับ เคยมีคอมเมนต์เข้ามาถามมีการโทรเข้ามาถามก็แนะนำไปผมก็ไม่เห็นตัวรถ ก็แนะนำไปก็โดนจริงๆนะครับ จากที่เคยเจอปัญหา นะครับ สายช่วงนี้มีขาดเพราะว่ามันเหมือนกับไปโดนเกี่ยว อะไรไปเกี่ยวมันสักอย่างนะครับ จากช่างเนี่ยครับไปถอดยูบ็อกแล้วก็ไม่เก็บให้ดีนะครับ หรือยังไงเปิดกุญแจแล้วแสดงออกยังไงครับ ไฟเกียร์ว่างไม่ติดนะครับ แต่ไม่ดังนะครับ พวกไฟเลี้ยวไม่ทำงานนะครับทั้งที่แบตใหม่อะไรอย่างนี้ครับมาดูสายอยู่ใต้อยู่บล็อกนะครับดำแดง หรือไปวัดที่สวิตช์กุญแจก็ได้นะครับไฟมันไปสวิตช์กุญแจไหมดำแดงนะครับ ก่อนที่จะข้ามไปเป็นดำนะครับ แบตเตอรี่ก็ ชาร์จเต็มแล้วมันก็คายออกมานะครับหลักการทำงานนะครับ มันก็วิ่งเข้าไปใน แผ่นชาร์จด้วยนะครับวิ่งย้อนกลับไป นะเครื่องยนต์ยังไม่ติดเนี่ยมันก็จะวิ่งย้อนกลับไปแล้วก็ออกมา เมนที่สองด้วยนะครับออกมาเส้นแดงเครื่องยนต์สตาร์ทติดก็ทำงานร่วมกันนะครับ เติมเต็มเต็มคายออกมาก็เป็นแหล่งพลังงานสองแหล่งก็คือ อัลเทอร์เนเตอร์นะครับ แล้วมาแปลงเป็นแผ่นชาร์จ นะครับต้นเหตุต้นสายไปเหตุปลายทางมันอยู่ที่ล้อแม่เหล็กนะครับไฟแหล่งแรกอันนี้แบตเตอรี่แหล่งที่สอง เขาออกแบบมาเผื่อเรียบร้อยแล้วนะครับหากฟิวขาดแล้วฟิวหลักขาด สิบห้าแอมป์ขาดก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าต่อ ถ้าคลิกสตาร์ทนี่ไฟฟ้าที่มันมีคอนเดนเซอร์อยู่ในแผ่นชาร์จตัวใหญ่เลยนะครับคายประจุแทนได้นะครับ ไฟน้อยนิด เก้า โวลต์นี่ทำให้อุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องทำงานได้นะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดก่อนเดี๋ยวมันก็เต็มรูปแบบเองนะครับการออกแบบที่ยอดเยี่ยมนะครับของ Honda อันนี้ คร่าวๆเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วเราจะข้ามไป ปัญหาอื่นการรีเซ็ตการ เรียกดูข้อมูลนะครับซึ่งเคยลงไปแล้วนะครับภาคปฏิบัติก็มีนะครับเปิด playlist ให้เป็นนะครับ playlist เวฟร้อยสิบไอแยกไว้ต่างหากเลยนะครับ แต่ละเวอร์ชั่น เนื่องจากเอกสารช่วงนี้โควิดนะครับไม่มีเอกสารใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ดูของเก่าแล้วก็แตกฉานไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วก็ไม่ดูกันนะครับไม่เข้าใจนะครับค่อยๆพูดไปทีละช็อตให้เข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ